My God โอ้ยทีเถอะ เออ ยานเรา มันจะพังอยู่แล้ว ใช่ว่าเราต้องอัปเกรดซะแล้วสิ ดีนะที่เรามาดวงจันทร์ได้อะ ใช่แล้วครับท่าน ให้นายอ่ะ นายจะลงไปด้วยไหม อืมฉันว่าฉันจะไม่ลงไปนะฉันว่าจะกวาดที่นี่สักหน่อยอ่ะ อ๋อ กวาดที่นี่เหรอ มันก็ได้นะ อืม แล้วพวกนายจะไปไหนอ่ะ ฉันว่าจะลงไปสำรวจอ่ะ ใช่แล้ว แต่ว่า ฉันว่านะพวกทหารมันอาจจะตามมาไม่ก็มันอาจจะมีไอสถานีของไอพวกตำรวจก็ได้นะ ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่นี่มันไม่มีแรงโน้มถ่วง งั้นเราก็ตกแบบไม่มี ไม่ได้รับเอ่มผลอะไรแล้วไงล่ะ โอเค ลงไปกันเถอะแม่งสั่นใหญ่ละ โอเค มาแล้วเว้ยว้าวว้าวว้าว yo what the fuck อ่ะ เพื่อนปิดประตูด้วยนะ โอเคอืมปุ่มปิดประตูก็อยู่ข้างหลังนี้ปุ่มปิดประตูอยู่นี่งั้นกดเลยนะ ตึ๊ดถ้าฉันจะให้นายเปิดประตูนายก็ เออเอมส่องก่อนนะเผื่อมันเป็นทหารอ่ะ อ๋อโอเคครับท่าน โอเค เพื่อนเราไปสำรวจกัน ใช่ โอ้มันโคตรอันนี้เลยอืมผมว่าเราควรซ่อมแซมยานเราก่อนไหม ก็ว่างั้นนะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ไม่เสถียรนะสิ เฮ้ยแล้วนั่นมันอะไรวะน่ะไหนโอ้ยทรงตัวไม่ได้ บางทีเราก็ทรงตัวไม่ได้เลยเพื่อน เออว่ะ เอ๊ะนั่นมันใครน่ะต้องนะฉันขอส่งสัญญาณไปหาโรบอทจิมมี่ก่อนนะโรบอทจิมมี่เออเออครับท่านเออเออตอนนี้นายมาที่นี่ได้ไหมที่ไหนหรอที่ไหนหรอครับท่านเออที่ดวงจันทร์อ่ะ มาได้ไหมเออได้อยู่อ๋อขอเออได้ไหมที่นั่นมีอะไรไหมแล้วจุดสังเกตคืออะไร คือยานอวกาศลำหนึ่งอะที่มันคล้ายๆยานของฉันอะอ๋อโอเคครับท่านเดี๋ยวผมไปนะ เขากำลังมา เอ้ยแป๊บนะลืมบอกไปเลย อะไรเหรอครับท่าน อืมเอาปืนมาด้วยนะ เอาไปทำไมอ่ะ ว่าจะเอามาอัพอัปเกรดน่ะ โอเคครับท่าน สวัสดีครับท่านผมมาแล้วเฮ้ยมึงมาเร็วชิบหายเลย นึกว่าจะมาแบบช้าๆ ก็เพิ่งก็ไปติดไอพ่นตรงเท้ามานี่ ก็เลยมาเร็วหน่อย โอเคเอ่อ ท่านอยากได้ปืนใช่ไหมใช่ ว่าจะเอามาอัปเกรดน่ะ โอเคนี่ไง ปืน โอเค แล้วก็ใครวะนะที่อยู่ข้างหน้านั้นอืม คุณคุณฮะ อืม จะเข้ามาด้วยเฮ้ยจะเข้ามาด้วย อะไรวะ อย่างวะ สู้เป็นไผ่ มึงนั่นแหละเป็นไผ่บอกหัวคุกเอ้ย อ้าว มึงกล้าได้เหรอ ปืนมาดิ <laughs> ปืนมาดิดิไหนๆก็มาละ ไหนๆก็เอาปืนมาละ อืมยิงสักหน่อยหนึ่งนัดไม่ใช่หนึ่งนัดเลยยิงรัวๆกาดแม่ง ดูดิเหลือซากไหม อ้าวคนเผาตัวเอง มึงยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย หายใจไม่ออก หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกตายไปเองไอ้ชิบหายโอ้ยแม่งนะ โอเค เราก็ต้องเอ่อทำยังไงต่อเหรอครับท่านหัวหน้า อืมก็แค่เกตอะเอาปืนอันเนี้ยไปใส่ไว้ใต้ ใต้อันเนี้ยแค่นั้นอะเอาแล้ว โอโอเค โอเค เอ่อเราก็ต้องแค่อัปเกรดนะ นี่คือตอนอัปเกรดเสร็จแล้ว อืม ตรวจพบศัตรู อืม ว้าวว้าวโอ้โหมันเข้าทะลุกระจกเลยว้าว my god what the the fuck oh no วิ่งมาดีกว่าวิ่ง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 มาตรงตรงจุดปลอดภัยดีกว่าโอ้โหมันกระสุนเหี้ยอะไรวะเนี่ย What the fuck อะไรวะน่ะ โอ้ โอ้ my god แม่งยิงกูจะเต็มเลยโดนกูโดนกูเอ้ยเหี้ย กูไม่ไหวเลยเว้ย แก แกนะแก โอ้ my god แม่ง ยิงเข้ามาในยานเลย แต่กูไม่ไหว ผ่านลงไม่ตายหาเลย กูไม่ไหวแล้วนะเว้ย เหี้ยไอ้ ตายแน่นอน ระเบิดแน่ โอ้ my god โอ้ไม่นะเอ้ยเพื่อนนายยังอยู่ไหมอ่ะ ฉันโดนไอ้ไอ้เจ้ายานั้นมันยิงอ่ะอ่ะ โอ้ my god เฮ้ย เพื่อนจะเอ้ยไอ้พาโลข้างในมันอยู่ไหมนะ แม่ง ขอบอกได้นะว่าแม่งกลายเป็นชิ้นเลย กลายเป็นชิ้นเลยเฮีย เข้าไปก่อนไอ้เวนนี่นะโยนแม่ง กูต้องเข้าไปแล้วฉันต้องเข้าไปแล้วโอเคอ้าวไอ้นั่นอันนั้นเข้ามาละ ฉันต้อง robot กูหายไปแล้วเนี่ย ไม่หายไปเฉย โอ้โหแม่งปิวไปแล้วปิวไปแล้วโอ้ my god แม่งอยู่นี่ เฮีย คอยมาแล้วคอยมาแล้วคอยมาแล้ว มาแล้ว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 เดี๋ยวค่อยอัปอัปเกรดอีกรอบนึงใช่ไหมครับท่าน ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวค่อยอัปเกรดอีกรอบนึงแม่งแตกก่อนหน้านั้นน่ะเบื่อเบื่อเบื่อจะจะเวลาไปกลากลาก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  อะไรเนี่ยซัดกระจกแม่ก่อน อ๋อซัดกระจกอ๋อ โอเคซัดกระจกจำลองมาแล้วบินได้แล้วบินได้แล้วเออลืมไปว่าแม่งต้องปิดประตูเฮ้ยปิดประตูอีกเหรอ แม่งเอ้ยมันต้องปิดประตู หาย ดีนะที่รอดมาได้เฮีย ใช่แล้วแม่งรอดมาพร้อมกับเพื่อนที่แม่งกลายเป็นโครงกระดูกไปแล้วฮะ กลายเป็นโครงกระดูก เพื่อนกลายเป็นโครงกระดูกเลยใช่ไหมใช่แล้ว แมนเร็ว โอ้ my god เกือบไม่รอดแล้วอ่ะใช่แล้วมันเกือบไม่รอดอ่ะไอ้เหี้ย ดูที่ปืนข้างล่างยิง ได้ดีไหม โอเค เดี๋ยวถ้าแล้วเขาจะยิงได้ดีดีเอาเรื่องอยู่อ๋ออ๋อไม่ปิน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  ปืนกูปิ้นอีกไอ้เวน โอ้ย บ้าที่เถอะเราต้อง กลับไปที่โลกแล้วนะจิมมี่ ฉันก็ว่างั้นเหมือนกันอ่ะเราต้องกลับไปที่โลกอ่ะ แต่ว่าเออฉันว่าเราขาดอะไรบางอย่างอะ อะไรเหรอ พาลงของพวกเราหายไปไหน ใช่ฉันไม่ได้เห็นเขามานานแล้วนะ ฉันเห็นแค่ไม้กวาดอะ ล่าสุดฉันเห็นเขามาแอบตรงแถวๆเนี้ยแล้วเขาก็หายไปเลย ฮะ แอบแถวๆไหนนะแอบแถวๆพวกนายที่ยืนอยู่อะ อ๋อฮะอย่าบอกนะว่าไอ้เจ้ายานบินนั่นมันยิงอะ ฉันว่างั้นแน่ๆเลย โอ้ my god มันบินขึ้นมาแล้วอะไรเหรอ โอ้ my god what the fuck bro Oh what the fuck bro what the heck เก่งสตาร์ท เฮียอะไรวะน่ะ แม่งเอ้ยมันมันมัน มันยังขึ้นมาได้อีกเหรอ ใช่ นายสอยมันไปแล้วนี่ อ๋ออ๋อมันปินมันมันจะปินแล้วมันจะปินแล้ว มันจะปินแล้วมันจะปินแล้วโอเค โอ้ my god มัน โอ เอ็ม จี miss my boy อะไรวะน่ะยังแค่ไม่หยุดอีกเหรอใช่แล้วแม่งกูตามจนมาทะลุไปแล้วไม่ใช่เหรอ มันควรพังสิเออใช่ อืมใช่แล้วมันควรพัง ฉันก็ฉันว่านะมันแปลกๆแล้วแหละ นั่นสีรอยมันยังอยู่เลย ฉันว่านะมันแปลกตรงนี้เว้ยเพื่อน แปลกตรงอะไรอ่ะ ดูสิรอยอ่ะ มันเป็นแค่รอยธรรมดานะเว้ยเพื่อน แต่ว่าอืมฉันว่านะเราควรใช้ปืนยิงนะ เราไม่มีปืนนะเพื่อนอ้าวเหรอ ใช่ เราไม่มีปืนติดยานเลยยกเว้นข้างล่างเรายิงได้แค่ข้างล่าง เออว่ะลืม แต่ว่าฉันลืมไปว่าฉันติดตั้งปืนไว้นี่หว่าอะติดตั้งปืนไว้ตรงไหน ไว้ที่ที่หนึ่งอะข้างนอกอะใช่แล้วฉันก็ติดเรดาร์ไว้ด้วยนะอะเรดาร์เหรอเรดาร์อะไร เรดาร์ซึ่งมันจะยิงต่อเมื่อมันจับเป้าหมายได้ไงอือฉันได้ยินเสียงเลย เดี๋ยวไหนฉันลองดูสิ อืมดูจากท่ามันไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย แต่ทำไมฉันรู้ Oh my god where am I what the fuck แก้ว อืมโอ้โห มันตกเลยเอาเฮ้ย มันตกเลยเหรอ ใช่ มันตกเลย โอ้ my god โคตรโหด มันเลเซอร์กูแรงปานนั้นเลยว่ะ กว้างเหมือนกัน โอเค งั้น ไปกันต่อเลยโว้ยกลับไปที่โลกกัน เออ ใช่เราหนีแล้วนี่ว่า เพราะมันอาจมีสิทธิ์ที่จะระเบิด โอ้ my god นั่นไงมันระเบิดแล้ว บินหนีบิน บิน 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 บินหนีเลยโว้ยบินหนีเลยโว้ยบินเลยโว้ยเฮียแม่งแม่งโคตรเฮียเลย